ครับ สวัสดีครับ อ่ะ ก่อนที่จะสร้าง เอ่อ user coordinate system
ช้านะ
นะครับ
ซื้อส้มตำสิ่งแก้ว
ที่จะสร้างขึ้นมาใหม่อย่างนี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยน้องต้องมีสเก็ตก่อนนะครับ วิธีการก็คือ create ทู ดี sketch ปกตินะครับ
ทำพร้อมกัน
อ่ะสมมุตินะฮะ สมมุติน้องจะสร้างตรงนี้แล้วกัน
เส้นเสร็จแล้ว
นะครับ point ตรงนี้
แล้วเสร็จหมด
นะครับ ก่อนอื่นก็กำหนดขนาดปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ สมมุติมาด้านนี้ ยี่สิบ นะฮะ
ตรงนู้นที่เก้า
ตรงนี้ไป ห้าสิบ แล้วกันนะครับ สมมุติจะมาสร้าง user coordinate system ใหม่ตรงนี้นะครับ น้องจะต้องวาดเส้น reference มา สอง เส้นนะครับ ให้เป็นเอ่อ reference แกน x กับแกน y นะครับ สร้างไว้ไม่ต้องกำหนดขนาดนะครับ สร้างมาแค่เป็นแค่นี้หนึ่งนะครับ สอง เห็นไหม
เรากลับแล้วนะมายังไม่ถึงห้าโมง
อย่างนี้นะครับ ให้เป็น reference แกน x กับแกนแกน y นะครับ
ว่าจะเข้าไปเอารองเท้าในบ้านยังไม่ ได้เข้าเลย
finish sketch นะฮะ และวิธีวิธีการสร้างนะครับ ดูนะฮะ พอคลิก UCS ปุ๊บนะฮะ
รองเท้าป่านนี้ไม่รู้สภาพ
คลิกที่จุดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บมันบอกเอ่อให้กำหนดแกน x นะครับ ก็มาคลิกที่นี่แกน x นะครับ ตรงนี้แกน y นะครับ มันก็จะสร้าง UCS มาให้ เห็นไหมฮะ ดูใน browser bar ตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เช่นเดียวลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าจะน้องจะทำใน assembly นะครับ น้องจะต้องทำในเอ่อ part level เท่านั้นนะครับ น้องไม่สามารถสร้าง UCS ในเอ่อใน sketch ของ assembly level นะครับ จะทำให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวพี่เซฟตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเซฟเป็น UCS ปิดไปก่อนนะครับปึ๊บโอเคนะครับ อ่ะ สมมุตินะครับ สมมุติว่าพี่ create ทู ดี sketch นะครับ ใน assembly นะฮะปึ๊บนะครับ พี่วาดเหมือนกันจุดนะฮะอ่ะพี่ไม่กำหนดขนาดนะ วาดคร่าวๆนะครับ จะสังเกตนะครับ พอพี่วาดเสร็จปุ๊บนะครับ UCS มีเหมือนกันนะครับ แต่สังเกตว่ามันไม่เกาะเห็นไหม มันไม่เกาะนะฮะโอเคไหมครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่เกาะจุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้องจะต้อง create UCS นะฮะ ในส่วนของ part level นะครับ สมมุติพี่ import part เมื่อกี้เข้ามานะฮะ UCS
กลับพร้อมกันหมดหรือว่ารอเขาหน่อยหรือยังจะได้ไม่ต้องรอเขายังไม่กลับมั้งไม่ใช่ถ้าเขายัง
เห็นไหมฮะ
ถ้าเขาเขากลับกันหมดเขาจะได้ล็อก
น้องก็ต้องสร้างในเอ่อในส่วนของ part level นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ UCS นะฮะ สวัสดีครับ